อ๋อครับผม จุดเริ่มต้นเลยที่ทำไมถึงเอาเข่งมาใส่อาหารนะครับผมเพราะว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปมันคือตั้งแต่ช่วงโควิดเราขายข้าวน้ำพริกข้าวคลุกน้ำพริกอยู่แล้วครับทีนี้เราก็ใส่จานปกติทั่วไปจัดสวยงามทั่วไปฮะแต่ทีนี้ร้านเราอยู่ในห้างซะส่วนมากครับแล้วทีนี้พอโควิดปุ๊บ ห้างปิดหมดเลย ทำให้รายได้เราหายไปหมดเลยครับแล้วก็ตลาดเปลี่ยนมากลายเป็นตลาด Delivery ตลาดออนไลน์จัดส่งอย่างเดียวครับทีนี้เราก็เลย มาปรับละว่าจะทำยังไงให้ข้าวคลุกน้ำพริกหรืออาหารเราอ่ะมันโดดเด่นน่าสนใจนะฮะและจากนั้นน่ะจากที่เราอยู่เราก็เลยนั่งคุยกันลองมาหลายอย่างหลายแพ็กเกจแต่ทีนี้เราเห็น เข่งปลาทูถามว่าเห็นได้ยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราขายข้าวคลุกน้ำพริกครับเราใช้ปลาทูเยอะมากเลยครับพอใช้ปลาทูเยอะมากเสร็จปลาทูก็จะมาส่งเข่งก็จะกองเต็มไปหมดเลยฮะเราก็เลยว่าเข่งนี่แหละ มันเป็นดู มีความอุ่นมันเป็นเครื่องจักสานไทยมีอัตลักษณ์ดีครับผมแล้วเราก็เลยใช้เข่งเนี่ยมาจัดการออกแบบเพราะโดยส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ชอบญี่ปุ่นอยู่ประมาณนึงแล้วเราก็เห็นญี่ปุ่นเขามีอาหารไทยโทษนะครับเห็นญี่ปุ่นมีอาหารเบนโตะข้าวกล่องต่างๆทำไมเมืองไทยเราหรือว่าของไทยเราอ่ะจะมีเบนโตะสไตล์ไทยบ้างไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆเราก็มีอาจจะมี ปิ่นโตมีข้าวกล่องข้าวใบบัวข้าวอะไรเยอะแต่ทีนี้ข้าวเข่งนะฮะเราก็เลยว่าเราจะต้องสร้างข้าวเข่งให้เป็นเบนโตะสไตล์ไทยให้ได้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราใช้เข่งเข้ามาครับผม
หลังจากเอานำเข่งมาเป็นบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยแทนจานแทนชามแล้วรู้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับหลังจากเราเอาเข่งมาใช้เนี่ยผลตอบรับดีมากเลยครับเพราะว่าเป็นอย่างที่เราออกแบบเอาไว้ก็คือว่าพอมาถึงเนี่ยลูกค้ารู้สึกดูมันมี value มีคุณค่ามากกว่ากล่องธรรมดาครับมันมีสื่อแล้ว เหมือนดูอย่างเงี้ยพอมีเครื่องจักสานมามันรู้สึกอบอุ่นอาหารมันอร่อยขึ้นอีกประมาณหนึ่งเลยและที่สำคัญคือพอมาถึงแล้วเนี่ยพอเขาน่ารักเสร็จเขาก็จะถ่ายรูปนะฮะแชร์กันอวดกันรู้สึกว่าเฮ้ยเข่งนี้อาหารจานนี้มันมีคุณค่ามากกว่าปกติขึ้นมาครับ
เห็นว่ามีสโลแกนด้วยมาทานที่ร้านแล้วสโลแกนยังไงนะ
อ๋อใช่เลยครับเพราะว่าตอนเริ่มต้นที่เราออกแบบตั้งแต่เป็น ข้าวเข่งอาหารไทยเต็มโสดแล้วก็จนถึงข้าวเข่งอูทองที่ร้านเนี่ยครับเราวางสโลแกนของเราว่าอร่อยครบ3สัมผัสก็คืออร่อยรสอร่อยตาแล้วก็อร่อยใจนะครับซึ่งอร่อยรสเนี่ยเราทำอาหารมา20กว่าปีอยู่แล้วซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ มีสูตรมีเคล็ดลับแน่นอนอยู่แล้วว่าอาหารทุกจานที่มาทานอร่อยรสแน่นอนครับแล้วก็อร่อยตาก็คือสิ่งที่เราออกแบบไว้ครับก็คือทุกอย่างเนี่ยใส่เข่งมาถึงถ่ายรูปได้รู้สึกกดก่อนจะทานเนี่ยมันมีคุณค่าฮะมันเอาไปอวดใครได้แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจกินแล้วอาหารก็มีความอร่อยขึ้นส่วนสุดท้ายก็คืออร่อยใจครับ อร่อยใจก็คือทั้ง3ส่วนนะครับรวมกันเรามาถึงได้รับการบริการมีน้ำดื่มมาเสิร์ฟนะฮะมีการพูดคุยมีการแนะนำเมนูอาหารเขาทานทุกอย่างพอครบเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ความรู้สึกดีๆกลับบ้านไปนั่นคืออร่อยใจครับ
ถ้าลูกค้าอยากจะมาทานเนี่ยมา เส้นทางไหนบ้างครับเนี่ย
อ๋อได้เลยครับ ตรงนี้นะครับร้านข้าวเข่งอู่ทองเป็นร้านนั่งทานสาขาเดียวของเรานะครับ ตอนนี้ก็มาที่อยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองนะครับห่างจากตัวอำเภออู่ทองประมาณ 5-6 กิโลนะครับก็วิ่งมาตามถนนมาลัยแมนนะครับแล้วก็จะเจอปั๊มคงทองนะครับปั๊มปตทแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงซอยที่ติดกับปั๊มเลย เข้ามาทางวัดโพธารามนะครับก่อนถึงเข้าจากถนนมาประมาณสัก 400-500 เมตรร้านอยู่ขวามือครับเจอเลยครับหรือว่าจะ search Google มาก็ได้ครับผมข้าวเข่งอู่ทองครับ
ครับแล้วมีเบอร์ติดต่อหรือช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
ครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อก็คือข้าวเข่งอู่ทองคือเพจที่ร้านอู่ทองนี่เลยนะครับผมสามารถแบบว่าเข้าในเพจติดต่อหรือว่าสอบถาม ข้อมูลเส้นทางได้เลย หรือเบอร์โทรนะครับผม 098 654 5909 ครับ